แต้มแรกมาแล้วนะครับ เวลาประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง นะครับโอ้โหเอายากเหลือเกินครับป่ายะขน ติดข้างทางครับไฟสว่างมาก หนูเข้าหลายตัวครับแต่มองไม่เห็นครับยาขนมันหนา นี่ยังมีร้องอยู่ตรงนี้ตัวครับฟิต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 เนี่ยแต่ไม่โผล่ครับยาขนมันหนาเหลือเกินครับ ตอกที่ใช้คืนนี้ก็มหาเสน่ห์ครับเหมือนเดิมนรินทร์ครับสนใจโทรครับ 0850509153 ครับ ปืนที่ใช้คืนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ช่างหนุ่มป่าซาง ป่ายาขนครับ สูงท่วมหัวเหมือนกัน หนา ย่ำไม่ถึงพื้นครับ ขออนุญาตจัดการสักครู่นะครับ มหาเสน่ห์ แต้มแรก